ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ต้องหลับตา เบาๆต้องเบาๆ จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจของเราหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ต้องนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ให้ใจหยุดในหยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ต้องเบาเบา ยิ่งวางใจเบาเบาสบายสบาย บุญก็จะยิ่งได้ช่องได้ง่าย ต้องผ่อนคลาย อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ ตรงนี้สำคัญ ต้องเบาเบา ต้องสบายสบาย ต้องผ่อนคลายใจเย็นเย็น ถ้าบุญ ถึงจะได้ช่อง ส่งผล ให้เราได้มีปีติสุข หล่อเลี้ยงใจ ปีติสุขก็จะได้เกิดขึ้น อย่างง่ายๆ อย่าฟังผ่านนะลูกนะนี่สำคัญนะ บุญจะได้ช่อง ต่อเมื่อเราวางใจได้เบาๆ หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย ที่เราฟังกันคุ้นหูนี่แหละ แต่มันต้องเป็นอย่างนี้ซะด้วย ผิดจากนี้ก็ ไม่ได้นะ บุญจะให้ช่องช้าถ้าเราผิดจากนี้นะ ถ้าอย่างนี้บุญจะได้ช่อง ส่งผล ให้ใจของเราเนี่ยนิ่งนุ่มเบาสบาย แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆความสว่างจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ ความฟุ้งหรือนิวรณ์ทั้งห้าจะไม่ได้ช่อง จะไม่ได้โอกาส สำคัญนะลูกนะสำคัญนะ นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ย จะไม่ได้ช่อง ไม่ได้โอกาส เพราะบุญ จะได้ช่องส่งผลก่อน คือจะทำให้ใจของเราใส บริสุทธิ์เยือกเย็น แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ จะหลุดจากหยาบไปเลย ความโล่งว่าง เบาสบายก็เกิดขึ้น แสงสว่างก็เกิดขึ้นอย่างง่ายๆ ดวงธรรม ก็จะเกิดขึ้น ถ้าเราวางใจเป็นเนี่ยนะจ๊ะ บุญบารมีที่เราได้สั่งสมไว้จะได้ช่องอย่างนี้แหละ ดวงธรรมจะเกิดขึ้นจะใสใส โดยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเร่งไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้อง จะเคลื่อนเข้าไปเองเลย จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม สว่างไสว เนี่ยฝึกหยุดแรก วิธีการที่ถูกต้องเนี่ยทำให้มันเป็นกัน ซะก่อนให้ได้นะ สำคัญนะลูกนะสำคัญนะ หยุดแรกเนี่ยทำให้เป็น เพราะฉะนั้นในทุกอิริยาบถถ้าหากเราวางเบาๆอย่างนี้ บุญก็จะได้ช่องส่งผล ตลอดเวลา ใจจะใส จะละเอียดอ่อน จะนุ่มนวล องค์พระก็เกิดขึ้นง่าย องค์พระที่ใส เป็นแก้ว ใส เป็นเพชร ใส เกินความใสใดๆในโลก ก็บังเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆจากภารกิจที่เราทุ่มเทชีวิต มาสร้างบารมีเนี่ย มันก็จะอันตรธานไป ความท้อความเบื่ออะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันจะหมดสิ้นไป เราจะมีพลังใจในการสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็จะรู้ถึง วิธีการ ที่จะปฏิบัติภารกิจในทุกๆภารกิจให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างอัศจรรย์ กำลังกายกำลังใจอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้น อย่างง่ายๆเนี่ย เราจะมีปีติสุข หล่อเลี้ยงใจทุกวันทุกคืน ได้ดื่มกินปีติสุขกันไป ในการสร้างบารมีเนี่ย ภารกิจของเรานั้นน่ะ มันไม่มีใคร เขาทำกันมาก่อน ที่มีมโนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรมอย่างนี้เนี่ย มีแต่หมู่คณะของเราเนี่ย มีพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะ เป็นหลักเป็นประธาน มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ทำกันอย่างตลอดต่อเนื่องมายาวนาน เราก็ติดตามตามติดท่าน มาตลอด ไกลบ้างไกลบ้างอะไรต่างๆเหล่านั้น ขึ้นอยู่ความประมาทในการดำเนินชีวิตหรือไม่ของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ย มันเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่มากของชีวิต เราจะต้อง ใช้ทุกอนุวินาทีให้เป็นไปเพื่อ การสร้างบารมีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป กำลังทุกๆอย่างอยู่ที่ใจเนี่ย หยุดนิ่ง นิ่งอยู่ตรงกลางของกลางตรงนี้แหละ พระนิพพานก็จะได้เติมบุญเติมบารมี เติมรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ทับทวีให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะคำนวณบุญที่โลกทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการสร้างบารมีกันมา เอามากลั่นให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ซ้อนติดไปในทุกๆกาย กระทั่งทับทวีถึงกายหยาบกายเนื้อนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้โลกปีติและภาคภูมิใจ ในการที่เราตัดสินใจทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง มาสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันอย่างนี้เนี่ย ว่าเราตัดสินใจถูกแล้วเนี่ย และภารกิจอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายให้ได้ กำลังทั้งหมดมาจากหยุดกันนิ่งตรงนี้ ดังนั้นอย่าทิ้งเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติ แม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนก็ตามเนี่ย หน่วยไหนส่วนไหนของประเทศ จะอยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ตามเนี่ย ก็จะต้องปฏิบัติภารกิจหยาบละเอียดเนี่ยควบคู่กันไป อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว กำลังของเราจะได้มีอยู่ตลอดเวลา การบ่มอินทรีย์ของเราก็จะได้ แก่รอบขึ้น ตบะบารมีของเราก็เพิ่มขึ้น นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวที่ ลูกจะได้มองข้ามไปเนี่ย ไม่ว่าลูกหญิงลูกชาย ลูกพระลูกอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย การวางใจเป็นนี่สำคัญทีเดียว นี่ต้องทำให้ได้นะลูกนะตรงนี้เนี่ย จะเป็นกำลังของทุกสิ่ง แล้วก็จะเป็นเกราะ คุ้มภัยเรา ไม่ว่าภายในอบายภายในสังสารวัฏหรือภายในอะไรก็ตาม การทำหยุดทำนิ่งนี่สำคัญทีเดียว ให้ตั้งใจ หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย เพราะฉะนั้นต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ